สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์โพสต์ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือจะ search หาคำว่า KMMTH ก็ได้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเลยนะครับหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะมีประกาศขึ้นมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราแวะมาอ่านประกาศสักครู่นะครับก็มีประกาศจากทางเว็บไซต์นะครับผมแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็มีความจำเป็นนะครับต้องปรับปรุงบริการคอมเมนต์ Facebook ราคาถูกชั่วคราวนะครับผม ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผม แต่บริการอื่นก็ยังเปิดบริการให้ปกตินะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับของเพื่อนๆจะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะฮะ สำหรับยอดเงินนี้นะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราไว้มาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับหรือจะกดยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะโดยทางเว็บไซต์นะครับจะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับช่องทางที่สองจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเพลย์อังเปา Wallet นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์ได้นะครับ ด้านขวามือนะครับที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ด้านนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มากดที่ Facebook นะครับผมแล้วก็เลือกที่หมวดหมู่นะครับหาคำว่าเพิ่มแชร์นะครับ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่สิบล้านเลยนะฮะ ไกลเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่สองแชร์นะครับไกลเพื่อนๆเข้ามา copy link post นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วมาลองกรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะเช็คสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาคลิกที่นี่ได้เลยนะครับผม เว็บไซต์ก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปขึ้นมานะครับผมสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับผมทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เรากรอกกันไปนะฮะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้ก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็มาสามารถมาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการเว็บไซต์นะครับผม K M M T H นะครับก็สามารถแนะนำคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับผมในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่สองแชร์นะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะ อ่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆมีจากเดิมนะครับมีอยู่สองแชร์ครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสองแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆใช้เวลากันแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆไม่กี่นาทีนะครับเพิ่มมาไวมากๆเลย และในบางครั้งนะครับก็อาจจะมียอดเกินขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับทางเว็บไซต์เขาชอบแถมให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผม และในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ K M M T H ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ